เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ใกล้ๆปลายปีสมมตินะตามถ้าตามภาพนี้นะเอ่ออันนี้ cycle นี้สั้นที่สุดแต่ cycle โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจากที่เป็น peak ไปตรงนี้เนี่ย แถวแถวสิ้นปีนี้นะฮะก็อาจจะเป็น peak นะอันนี้เป็นตัวอย่างคือเป็นแค่การประเมินคร่าวๆนะฮะถ้าประเมินแบบ Gantt Gantt เขาก็จะมีการคำนวณของเขาสำเร็จรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะ เรียกว่า Gantt square เนี่ยนะครับ นะคุณก็แค่คลิก define Gantt square ไปที่ฐานและยอดที่คุณต้องการ เช่นฐานต่ำสุดตรง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้เลยปั๊บมันจะเกิดตารางอันนี้ขึ้นมา นี่ประเด็นคือมันจะเกิดตารางอย่างนี้หรือไม่เกิด หรือเกิดเยอะกว่านี้ และหรือเกิดน้อยกว่านี้อยู่ที่ตรง option นะครับ ว่า Gantt option เนี่ยคุณตั้งอะไรเอาไว้ ถ้าคนที่ไม่เกิดเลยนะ คือหัวข้อนี้ในเครื่องของของท่านหรือในห้องค้าเนี่ยมันเป็น no อยู่ นะมันก็อาจจะ ไม่เกิดอะไรเลย เข้าใจไหมฮะ เพราะ รายการนี้มีคนมาคลิกเล่นว่าเป็น no ไว้ นะครับ คุณต้องเป็น yes หรือถ้าเกิดน้อยนะ อาจจะเพราะโหมดของคุณเนี่ยมันเป็นซิงเกิลอยู่ นะ มันเลยเกิดเป็น แค่ตารางลอยๆตรงนี้ อดีตอดีตปัจจุบันอนาคตอาจจะไม่เห็นเห็นแค่เหตุการณ์แค่ตรงช่วงนี้นะครับ ปกติเราจะตั้งเป็นซิงเกิลเป็น multi grid ไว้คือ yes กับ multi grid ถึงจะทำให้เกิด Gantt พยากรณ์อนาคตได้ yes กับ multi grid นะครับ แต่บางคนไม่ได้เกิดแค่นี้สิ บางคนเกิดมากกว่านี้ เช่น ที่รายการเกือบล่างสุดเลยฮะ angle origin เนี่ยนะฮะ องศาเริ่มต้นเนี่ย upper left upper right lower left lower right มุมซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่าง ถ้าคุณ on มันอยู่ ซึ่งบางเครื่องก็จะ on กันอยู่ เพราะปกติก็นักนึกนึกนึกว่าคุณจะ on เอาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดเยอะเกินไป คือมันจะเกิดอย่างนี้ นะครับ เป็นใยแมงมุมรกเต็มจอไปหมด เพราะว่ามันจะยิงครับ เส้นหนึ่งคูณแปดยันแปดคูณหนึ่งเนี่ยเก้าเส้นเนี้ยมาจากทุกมุม นะฮะของสี่เหลี่ยมเลย มันก็เลยโอ้โหปัดกันพลวันไปหมด ก็เลยจะมีแนวรับแนวต้านทุกวันทุกราคาทุกบาททุกชั่วโมงอะนะครับเพราะอันนี้เนี่ยอันนี้คือต้องพูดตรงๆว่าอาจจะมากเกินไป ก็แนะนำว่านอกจากจะ yes กับ multi grid ข้างบนแล้วเนี่ยเอ่อถ้าไม่อยากให้รกมากนะก็ off upper left upper right lower left lower right ซะ นะฮะ อัพอัพ update grid นี่คือเวลามีการเปลี่ยนแปลง option เนี่ยเรา update grid มันก็จะเปลี่ยนแปลงให้โดยไม่ต้องไปสร้างใหม่ นะครับมันก็จะเป็นเวลาอย่างนี้ครับ มันบอกอะไรเราภาพนี้ มันบอกว่าจากที่เรา forecast ในวันนี้ นี่คือวันเริ่มต้นที่เรา forecast มันบอกเนี่ยทุกเส้นตั้งฉากเนี่ยครับ เป็นจุดที่อาจจะอาจจะนะไม่ถูกทุกเส้นหรอกที่นี่ขึ้นเนี่ยถูกเส้นผิดเส้นก็เก่งแล้วนะครับ อาจจะเปลี่ยนเออมันก็เปลี่ยนนะหุ้นตกตกมาถึงจุดนี้ปั๊บมันวกกลับ จุดนี้นะเส้นตั้งฉากอันนี้บอกว่านี่อาจจะเปลี่ยนนะเออขึ้นขึ้นมาปั๊บอีกวันสองวันมันก็ peak แล้วก็ไม่ต้องเป้งพอดีวันนั้นนะ error วันสองวันสามวันนี่เป็นเรื่องปกติ แต่เป็นย่านประมาณนั้นสองวันสองวันสามวันประมาณนั้นนะครับนะหรืออย่างเนี้ยเออนี่มันก็เกือบถูกนะลงมาตลอด มันบอกช้าไปสองวันสามวันก่อนที่หุ้นจะขึ้นนะครับหรือตรงนี้เออรอบเส้นนี้ถูกไหมเส้นนี้ไม่ค่อยถูกใส่เส้นประอันนี้ถูกนะฮะเส้นตั้งฉากอันนี้โอเคเลยเป็น peak เส้นตั้งฉากนี้โอเคเลยเป็น bottom เข้าใจใช่ไหมฮะ คือมันบอกคร่าวๆว่าไม่รู้อะไร คนถามเราว่าหุ้นจะขึ้นไปถึงไหนลงไปถึงไหนก็ลองมาเล็งวันที่ที่มันตั้งฉากเอาไว้ ซึ่งถ้าเราใช้ rescale เมนูเนี่ย เลื่อนภาพไปในอนาคตเนี่ย เราก็บอกเนี่ยมันบอกนะ ว่าเส้นตั้งฉากอันเนี้ย เส้นต่อไปมันบอกอยู่วันนี้ครับ ผมเลื่อน ผมเลื่อนจอข้างล่าง จอบนเลื่อน ถ้าอยู่ใน trend line เลื่อนไม่ได้ ผมลงเลื่อนจอล่างมาทาบดูคร่าวๆ อ๋อวันที่นะที่มันจะทับกันนะ ประมาณเนี้ย ประมาณวันที่สิบเก้านะยี่สิบ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง คือปลายอาทิตย์นี้ เข้าใจไหมฮะ ต่อต้นอาทิตย์หน้าเนี่ยระวังนะ ถ้าหุ้นมันยังทรงๆขึ้นขึ้นอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็น peak นะ เข้าใจใช่ไหมครับนะฮะอาจจะเป็น peak แล้วเส้นต่อไปมันบอกว่าอยู่ที่วันที่ นี้นะสิบสี่นะ ประมาณกลางเดือนธันวา สมมุติสมมุติที่ผมสมมุติว่าเกิดมาเป็นอย่างนี้จริง เกิดมันขึ้นมาตรงนี้ แล้วมันตอนนั้นไหลลงตลอดเลย พอมาถึงเส้นนี้เราก็จะช้อนเข้าใจใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเส้นนี้มันไม่ work นะปรากฏไม่มีอะไรเลยมันก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆ พอถึงวันนี้ปั๊บให้ระวัง กลายว่าไอ้เส้นนี้ ถ้าหุ้นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เส้นนี้จะกลายเป็นเส้นบอกว่าหุ้นจะตก เข้าใจใช่ไหมครับนะคือไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นจะลงขึ้นอยู่ว่าขึ้นหุ้นขึ้นมาหรือลงมาก่อน ถ้าก่อนหน้านั้นมันวิ่งขึ้นมา มันจะตก ถ้ามันตกมามันอาจจะ วกกลับนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณจากคอมพิวเตอร์อย่าง คร่าวๆ เพราะไอ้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 ที่มันกำหนดมาเนี่ยครับ มันจะกำหนดวัน วันเริ่มต้นเราเป็นคนกำหนด เพราะเราเป็นคนไปคลิกมันใช่ไหมว่าจะเอาเริ่มต้นวันไหน แต่ค่าคำนวณว่ามันจะตีตารางอย่างนี้บอกเวลามาเท่าไหร่เนี่ย มันจะคำนวณมาจากแนวคิดของทฤษฎีแกนนะฮะ ซึ่ง เขาจะแบ่ง frame เวลา และ frame ราคาของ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 ราคาหุ้นเราเห็นอยู่เนี่ยออกเป็น แปด ท่อน นะ แล้วก็แบ่งออกเป็น สาม ท่อนด้วย แปด ท่อนคือการแบ่งออกเป็น หนึ่ง ใน แปด ที่เราเขียนว่า on อยู่ แบ่งเป็น สาม ท่อนเนี่ยก็คือ หนึ่ง ใน สาม หนึ่งในถ้าผม off ตรงนี้ซะนะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีแต่เส้นเส้นทึบ เส้นทึบเนี่ยคือแบ่ง frame เวลาและราคาเป็น แปด ท่อน ถ้า on หนึ่ง ใน สาม แล้ว off หนึ่ง ใน แปด มันจะแบ่งกันด้วยเส้นประ ออกเป็น หนึ่ง ใน สาม นะฮะ ถ้าผมเอา พี ที ออก พี ที คือเส้นทะแยงมุมหนึ่งคูณหนึ่ง ที่คุณเห็นเนี่ยครับ เส้นหนึ่งคูณหนึ่งเนี้ยมันตีออกมาเพียบเลยเห็นไหมฮะ ทุกๆหนึ่งในแปดทุกๆหนึ่งในสี่ของเวลาเนี่ยมันจะตีเส้นทะแยงมุมหนึ่งคูณหนึ่งทั้งขาขึ้นขาลง ถ้าคุณ off รายการนี้ มันก็จะเหลือแต่ตารางหนึ่งในสาม นะถ้าผมใส่หนึ่งในแปดไปด้วย on ไป มันก็จะมีตารางหนึ่งในแปดทับมาด้วยเพียงแต่หนึ่งในแปดเป็นเส้นทึบหนึ่งในสามเป็นเส้นประ ถ้าผมต้องการสร้างเส้นทะแยงมุมแนวโน้มหลักหนึ่งคูณหนึ่งด้วย ผมกด พี ที ให้ on นะครับ มันก็จะเกิดเส้นทะแยงมุมนี้ เพราะฉะนั้นจริงแล้วแกนเนี่ยไม่ได้บอกแต่เวลา คือแกนมันบอกหมดเลย บอกทั้งเวลา บอกทั้งราคา บอกทั้งเวลาต่อราคา บอกเวลาคือแนวตั้ง บอกราคาคือแนวนอน บอกเวลาต่อราคาคือแนวทะแยงขึ้นทะแยงลงอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพที่ เราสามารถจะสร้างนะฮะ time cycle อย่างง่ายๆ ขึ้นมาโดยการใช้ Define แกน square ที่ยอดที่เหมาะสม และก็ฐานที่เหมาะสมนะครับ อย่างนี้นะครับก็จะเป็นการซึ่งแน่นอนบอกยอดบอกฐานต่างกัน มันก็ได้ frame เวลา frame ราคาต่างกัน และเช่นเดียวกันนะครับ ในภาพหุ้นตัวเดียวกันแท้ๆแต่คุณทำมันสั้นยาวต่างกัน คุณทำมันยาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมทำยาวๆแล้วก็เรียกชื่อหุ้นขึ้นมานะนะจะหุ้นอะไรก็ตามนะครับ แล้วคุณก็กด เข้าไปใน trend line กด define แกน square เนี่ย มันก็จะได้ time cycle หรือแนวรับแนวต้านในเชิงราคาเนี่ยที่ไม่เท่ากันด้วย เข้าใจไหมฮะ frame มันก็จะกว้างและสั้นต่างกัน ถ้าดูดูภาพสั้นๆ ดูภาพแค่นี้ นะแค่นี้เลยนะ แล้วพิมพ์เซตเก้าลงไปอย่างนี้นะครับ หรือพิมพ์หุ้นอะไรก็ตามไป แล้วคุณ define แกน square ตรงนี้ นะฮะ มันก็จะได้ตารางที่ มันก็จะได้ตารางที่ ละเอียด เข้าใจไหมฮะ ก็คือเป็น time cycle ช่วงสั้นๆนะครับ ช่วงแค่อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้ง frame ราคาและ frame เวลา เพื่อจะวิเคราะห์ระยะสั้นกลางยาวของหุ้นตัวนั้น โปรแกรมมันก็จะคำนวณไอ้แกนตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายนะครับคือว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้ประหลาดจากชาวบ้าน เพราะทุกคนจะกดออกมาจากคอมพิวเตอร์เหมือนกันหมดใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์คำนวณให้ ไม่แต่ frame เวลาไม่เท่ากัน ถ้าคุณอยากจะสร้าง time cycle ในตัวเองเนี่ย ก็ทำได้นะฮะ ผมคงอธิบายอย่างย่อๆเพราะในชีตจะอธิบายวิธีการสร้างไว้แล้วนะฮะก็คือว่าทำอย่างนี้ครับ ยกตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อ cycle ที่แล้ว ผมถอยมาตรงนี้ cycle ลูกนี้ นี่คือ cycle ของของ wave wave หนึ่งบวกด้วย wave สองคือคือ cycle ลูกแรกนะครับ คือภาพนี้ นะครับ cycle แรกที่เราเจอของขาขึ้นตลอดสามปีก่อนหน้านู้นก็คือ cycle นี้ ขึ้นมาตรงนี้แล้วตกมาตรงนี้ นะเนี่ยนี่คือหนึ่ง cycle เข้าใจใช่ไหมฮะขึ้นบวกลงเป็นหนึ่ง cycle ถ้าคุณจะสร้างแกนของตัวเองนะเราจะวัดครับว่า cycle นี้ถ้าสร้างเป็นกรอบออกมา ตีกรอบครอบวงจรลูกนี้ เป็นสี่เหลี่ยมที่เรียกว่า square เนี่ย วงจรลูกนี้วิ่งอยู่ในสี่เหลี่ยมอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ ของการเกิดวงจรลูกนี้ และใช้ราคาไปเท่าไหร่ ของการเกิดวงจรลูกนี้ เราจะเอาเวลากับราคาเนี่ยครับ ไปกรอกลงใน option เอง ไม่ให้คอมพิวเตอร์คิดให้ เข้าใจไหมฮะ เราจะพยากรณ์ว่าถ้าวงจรลูกนี้เป็นเท่านี้ วงจรลูกหน้าเนี่ยถ้ามันถ้ามันมีความสัมพันธ์กับวงจรลูกนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ในสัดส่วนแบบที่แกนว่าไว้หนึ่งในแปด หนึ่งในสามเนี่ยทั้งเวลาทั้งราคาทั้งเวลาต่อราคาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเราก็จะนับไปเลยยกตัวอย่างอย่างนี้มันนับได้ว่าเนี่ยฮะจากวันนี้มาวันนี้เนี่ยนะประมาณสักสองร้อยสี่สิบ ห้าสิบวัน นะครับนะฮะเพราะว่ามันประมาณหนึ่งปีนะครับความสูงตรงนี้จากสี่ร้อยสามสิบมาถึง สองร้อยหกสิบเนี่ยประมาณสักเอ่อร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าจุดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดผมก็จะไปใส่ตรงนี้เลยฮะว่า กี่วันนะฮะอันนี้แบบใส่แบบย่อๆก่อนว่าอาตีว่าสองร้อยสี่สิบวัน นะเคลื่อนที่ไป ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุด แต่ผมจะต้องทอน นะให้เป็นหนึ่งวันต่ออะไร เขาจะเอาค่าที่จะทอนเนี่ยคือเวลาเนี่ยมาใส่ไว้ที่ made size นะครับ made size คือรายการเหนือ time unit ขึ้นไปหนึ่งอันนะอันนี้ผมขอไปอย่างเร็วนิดนึงนะฮะเพราะคนน้อยคนที่จะขยันทำอย่างนี้นะฮะ เขาจะทอนครับเอาสองร้อยสี่สิบวันหารสองร้อยสี่สิบเท่ากับหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบวันเอ้ยร้อยเจ็ดสิบบาทหารสองร้อยสี่สิบทอนเข้าใจไหมทอนออกมาให้เป็นหนึ่งต่ออะไรนะมันสองร้อยสี่สิบวันขึ้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย แปลว่าหนึ่งวันขึ้นที่เพียงแค่อาจจะประมาณนะฮะเช่นประมาณสักจุด หกห้าเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยครับเขาจะได้เฟรมตรงนี้ครับมาเป็นตัวกำหนดว่าผม test ดูให้ดูง่ายๆนะฮะถ้าผมใส่แกน option เนี่ย off รายการอื่นให้หมด เหลือแต่กรอบ border คือกรอบฮะกรอบของสี่เหลี่ยมที่จะพยากรณ์ ผมจะได้อย่างนี้ว่าถ้าผม define แกน square ตรงนี้ปั๊บเนี่ยครับผมได้สร้างกรอบสี่เหลี่ยมอันหนึ่งที่ครอบคลุมเข้าใจไหมฮะวงจรลูกนี้เอาไว้ เข้าใจนะครับนี่เล็กอย่างคร่าวๆเสร็จแล้วผมถึงจะเริ่มกระบวนการครับ วิเคราะห์มันโดยการตามทฤษฎีแกนแบ่งออกเป็นแปดส่วนทั้งเวลาทั้งราคานะแบ่งออกเป็นสามส่วน ทั้งเวลาและราคาตามทฤษฎีหนึ่งในสาม สองในสาม หนึ่งในแปด หนึ่ง สองในแปดอะไรของเขาอะนะครับแล้วก็สร้างเส้นทแยงมุมหนึ่งคูณหนึ่งขึ้นมาที่ทแยงในสี่เหลี่ยมนี้เข้าใจไหมฮะคือเพราะอันนี้ก็ชันไปนะอันนี้ก็น้อยไปเส้นที่ชันกำลังนี้คือชันอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมฮะเนี่ยเขาจะสร้างอันนี้ขึ้นมาเรียกว่า พี ที on ขึ้นมาปั๊บก็จะได้การวิเคราะห์อย่างนี้ออกมานะครับ ที่เป็นการพยากรณ์ว่าเนี่ยนี่คือ จุดที่ผมคาดว่าจะเป็นเห็นไหมมันถูกเส้นสี่เส้นไม่ต้องคิดอะไรมากเส้นนี้แม่นเป็น bottom เส้นนี้เกือบถูกเป็น peak เส้นนี้แม่นเป็น bottom นะเส้นนี้เกือบถูกเป็น peak อะไรเงี้ยนะเส้นนี้เกือบแม่นนะเกือบเป็น bottom error ไปสองสามวันเป็นเรื่องปกติเข้าใจใช่ไหมฮะนี่คือผมอาศัยพฤติกรรมของวงจรลูกที่แล้วเนี่ย มาคาดคะเนวงจรที่เกิดขึ้นในปีนี้ นะครับนะฮะอันนี้แต่นี่เล็กคร่าวๆนะเพราะว่าผมลบบวกลบคร่าวๆมากเมื่อกี้นะครับแต่นี่คือวิธีการ ฟังให้เข้าใจจำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะในชีตเนี่ยจะบอกไว้แล้วว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ทำอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นะครับอันนี้คือวิธีทาง time cycle อีกแบบหนึ่งนะครับนะที่ที่ที่คุณสามารถทำได้นะบนโปรแกรม Apex นอกจากนับซื่อๆอย่างที่เรานับไปเมื่อกี้แล้วว่าไงนะเออเท่านี้มาเท่านี้เป็นเท่านี้เพราะฉะนั้นวงจรลูกหน้าเป็นประมาณเท่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ bottom แล้วซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็น time cycle แบบมาตรฐาน นะครับ